ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องปลาวาฬ Go to play เช่นเคยนะครับผมเย้ซึ่งในวันนี้เรามาเปิดหน้าครั้งแรกนะทุกคนซึ่งเรามาเล่นเกม speeddriter กันนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เรานั้นก็จะมา เล่น speeddriter ไต่ rank ขึ้นสู่ แพลตินัมสามนั่นเองนะครับทุกคนก็ เออหลังจากที่เรานั้น โดนลดมา อยู่แพอยู่โกแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นแพลตินัมได้แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน คือตอนนี้เรามาอยู่แพลตินัม V แล้วนะทุกคนก็คือ เรามาอยู่ในระดับ อีกระดับหนึ่งของโกวันนะครับทุกคนก็ สอบข้ามระดับมาเป็นที่เรียบร้อยนะเพิ่งเพิ่งสอบข้ามมาสดๆร้อนๆมาจากนี้เลยนะทุกคนก็สำหรับ ในรอบนี้นั้นก็เออผมอยู่แพลตินัมใช่ไหมก็เดี๋ยวเราจะมา แข่ง ในแพลตินัมนี่แหละ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป เดี๋ยวเรา เริ่มกันเลย เอาล่ะทุกคนครับตอนนี้ก็แมตช์เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ เราก็เล่นได้แล้วตอนนี้ ด่านแรกที่เราพบนั่นก็คือ Magic Music City นั่นเองนะครับก็เป็นด่าน เอ่อที่มีความชำนาญแค่ร้อยห้าสิบเอ็ดเองก็ โอเคมาลองดูกันเลยดีกว่าว่าด่านนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็กำลังจะซิ่งแล้ว โอเค ก็ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนโอเคตอนนี้เริ่มแล้วสามสอง หนึ่ง ปาดหน้าไปก่อนเลยครับทุกคนอุชน เอาละทุกคนดิฟไปไปครับจังหวะนี้นำครับนำจังหวะนี้นำทุกคนนำ นำแล้วก็เข้าในตัวไปเขาเป็นเหยียบไปทุกคนแล้วก็ ซี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไม่ติดโดนคนชนเอาไปครับเอ้าลงไปข้างล่างเฉย เอาไม่เป็นไรทุกคนไปไปต่อ เดี๋ยวทุกคนคือผมอาจจะเงียบๆบ้างนะเพราะว่า มันต้องใช้สมาธิเป็นอย่างยิ่งในการขับซิ่งพวกนี้เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันนะทุกคน มันก็จะ ต้องใช้สมาธิหน่อยอ่ะไปจังหวะนี้ เข้าทางลัดได้ดีครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ตรงนี้เบรกกิ้งไปแล้วก็เข้าแผ่นเดียบไป จริงๆตรงนี้ต้อง over drift นะแต่ว่าเรา over drift ไม่ทันกันเมื่อกี้ก็ไม่เป็นไร นี่โอเคโอเคโอเคตรงนี้โอ้โหชนไปหนึ่งทีไม่เป็นไรชนแล้วก็ bump boost ออกมานะทุกคนก็นี้เข้าทางลัดก็คืออันแรกแล้วก็ตุ้มอุ๊ยนึกว่าจะชนแต่ก็ไม่ชนทุกคนอ่ะไปต่อดีนะเรามีในโตเหลือนะทุกคนเมื่อกี้โอเค ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป จังหวะนี้ก็ แบบว่า โอ้โหเขาเป็นเดียบไปได้สวยงามทีนี้หวังว่าเราจะไม่ตกตรงนี้อ่าเรามีเอ่อ boost สองอันแล้วนะก็เดี๋ยวเรามาทางนี้อ่าแล้วก็ drift แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงตรงตรงนี้ก็ต้อง over drift เหมือนกันด่านนี้ใช้ over drift เยอะเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าเราใช้ไม่ทันเพราะว่าเรานั้น พยายามจะเอ่อซิ่งให้เร็วที่สุด ซี ดับเบิลยู เก็บในโตนิดหน่อยเพราะว่าในโตไม่เต็มหลอดเมื่อกี้ อ่ะ drift อีกนิดนึง ซี ดับเบิลยู W โอเค heavy braking drift แล้วก็ตนไป <laughs> ไม่น่าทำเลย heavy braking drift โอเคไป จังหวะนี้นะทุกคนก็ตรงไปเรื่อยๆเลย ก็เข้าไปในเข้าตรงนี้ โอ้ my god โอ้ my god โดนเด้ง โอ้ my god โอ้โอ้ โอ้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  my god โอเค ข้างหน้านี้ถึงเส้นชัยแล้ว drift braking ซี ดับเบิลยู W เข้าเส้นชัยไปครับผม ก็เข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อย ว้าว สถิติใหม่ทุกคน โว้หนึ่งนาทีห้าสิบห้าวิ เป็นสถิติใหม่ด้วย โอ้ my god ดีมาก วิ ด่านนี้ค่อนข้างไฮเทคนะทุกคน ด่านนี้จะเป็นด่าน อืม กี่ดาว ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยด่านนี้ด่านกี่ดาว เป็นคำถาม quiz ของ เอ่อ คลิปนี้ ด่านนี้ด่านกี่ดาวครับผม โอเค ก็อย่าลืมตอบมาที่คอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ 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 อ่า ตอบมาด้วย โอเค ตอนนี้เราก็มาบวกแปดนั่นเองนะครับ แมตช์ที่สองของเรา เอาล่ะเขาให้แบรนด์นะ ผมจะแบรนด์เป็นด่าน เอ่อ Music Factory แล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้มัน Music Magic Music นะทุกคน มันคนละด่านกันนะทุกคนก็ มันแค่เหมือนเหมือนคล้ายๆกันแต่คนละด่าน เอาละครับ เราได้ด่าน Windmill Island แบบ Reverse นั่นเองนะครับ Reverser คือแบบว่ากลับหัวกลับด้าน อืม ใช่ครับ มา มาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงด่านนี้ โอเค มาดูกันเลย เอาละ เอาละครับก็ Fashion List เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้นั้น เออ โอ้โห มีรถคลาสเอคันใหม่ด้วยนะ จากที่เห็นเมื่อกี้ โอเค ไป เตรียมตัว drift ไป ปะโอเคทุกคน ไปครับจังหวะนี้ อุ๊ย เรา snap ไม่ติด แล้วก็พยายาม พยายามไปไปไป อุ๊ย มี Commander เอส พี เอ็กซ์ ด้วยนะทุกคน ครั้งนี้ ซี ดับเบิลยู ไป ก็ drift โอ้โอโอ้โอ drift พลาดเมื่อกี้ มีคนชน drift พลาดเลย ไป อุ้ย รอบนี้หวังว่าจะไม่ อือหือ อือหือ โดนรถโดนรถใหม่เบียด อือหือ ซี ดับเบิลยู W ซี ดับเบิลยู อย่างเดียวพอ ซี ดับเบิลยู W กลางอากาศไป แล้วก็เหินฟ้า เหินฟ้า เหินฟ้าชนหินไปเต็มๆมาแล้ว ไป อุ๊ย โอ้โห จังหวะนี้เรา ฮือหือหือหือเลย โอเคไป ไป W C W ไปครับ ไป ไปครับทุกคน เราก็ รอบนี้เราก็ไปเรื่อยๆ เราก็ค่อยๆขับนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับ อ่าทีนี้เราก็ drift ตรงนี้นะ ต้องใช้ over drift ตรงนี้ advance drift ก็ได้นะทุกคนแต่มัน advance ไม่ติดนะเมื่อกี้พอดีโอเคมาจังหวะนี้ก็ drift W C W ไป drift W C W เอ้ย W W C โอ้มันเป็น boost ใหม่ทุกคน ไม่ใช่แล้วเอาละทุกคนมาทีนี้ก็ไปเลยโอเคจังหวะนี้เราก็ตรงมาแล้วตรงมาแล้วตรงมาแล้วเราใช้รถ Race Launcher เหมือนเดิมไม่ได้บอกเลยแต่เริ่มเกมมาแล้วโอเคจังหวะนี้เรา drift ตรงนี้โค้งในไปเลยนะทุกคน คือวงในได้เปรียบมากเลยตอนนี้ over drift ตรงนี้ ซี ดับเบิลยู W ไปนะ ก็เหินตรงนี้นิดนึงเหินเออไม่ไม่ทันแล้วก็ ก็ใช้ในโตไปเลยนะทุกคนควรเก็บในโตไว้ถังหนึ่งแล้วก็เข้าเส้นชัยไปนั่นเองนะครับ สำหรับด่านนี้ก็ ไม่ได้อะไรมากแต่ว่ามัน ลุ้นมากตอนแรกอะ <laughs> มันแบบว่าคึกตอนแรกมากเลยคือแบบ เบียดกันแบบตุ้ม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  เกือบควบคุมไม่อยู่เลยทุกคน หูฟังหลุดทุกคนอ่ะใส่ใหม่ อ่ะ ตอนแรกก็คือเกือบควบคุมไม่อยู่เลย ตอนนี้บวกเจ็ดนะครับด่านนี้โอเค ด่านที่สามของเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลย สำหรับแมตช์ที่ห้าเอ้ยแมตช์ที่สามของเราในวันนี้ก็คือด่าน Sand of Time นั่นเองนะครับเป็นด่าน เอ่อ ที่มีความชำนาญระดับ Advanced ห้าร้อยสี่นั่นเองนะครับผมก็ชำนาญด่านนี้นิดหน่อยนิดหน่อยย้ำว่านิดหน่อยนะทุกคน ไม่ได้ชำนาญเกินแบบมากขนาดนั้น แต่ก็นิดหน่อยทุกคนเป็นเป็นด่านรอบเดียวนะทุกคนเป็นด่านสามดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวสามดาวทุกคน โอเคก็มีจักรยานด้วยนะรอบนี้ เขาแจกฟรีแล้วแล้วก็มีเอ่อรถใช้เองเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็พอเป็นผมเลสลัชเชอร์นั่นเองนะครับโอเคเราอยู่มุมสุดเราต้อง snap ไปทาง เออ โอเคไป สี่สามสองหนึ่ง ไป snap ไปทางนี้ไปไปจังหวะนี้หนีไปจากผู้คนหนีจากผู้คนไปไปโอเค จังหวะนี้ตรงนี้ต้อง over drift แต่ก็ไม่ทันแล้วโอเคไม่ทันแล้ว drift อย่างนี้แล้วก็ ซี ดับเบิลยู อ่า ซี ดับเบิลยู ไป over drift ไปหนึ่งที ซี ดับเบิลยู W โอเคจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู W ไป แล้วก็ drift เข้าซองโอเค ซี ดับเบิลยู W ไป โอเคจังหวะนี้ก็คือ drift ไปข้างข้างๆนะทุกคน เฮ้ยไม่ทันละตกมาข้างล่างก็ไม่เป็นไรข้างล่างก็ข้างล่างโอเคทุกคนไปจังหวะนี้ over drift ซี ดับเบิลยู W ไป โอเคจังหวะนี้ drift braking drift ซี ดับเบิลยู อ่ะ ซี ดับเบิลยู ไปก่อนจังหวะนี้เออ โอเค จังหวะนี้ก็ ซี ดับเบิลยู W ไป แล้วก็มาทางด้านด้านนี้แล้วก็ ซี ดับเบิลยู W กลางอากาศแล้วก็เหินไปครับทุกคน เหินไปเหินไปแล้วก็ drift หนึ่งที braking ซี ดับเบิลยู W ไป อ่า ตรงนี้ drift เลย โอเค ฮึบฮึบอ่า ทุกคนตรงนี้ drift เบรก drift แล้วเบรก ซี ดับเบิลยู ต้องเก็บในตัวไว้นะเผื่อพลาดนะทุกคนตรงนั้นเมื่อกี้ โอเค ตรงนี้ก็กระโดดไปตรงนู้นเลย อ่า แล้วก็กระโดด ดึง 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 อ่า forehand speed โอเค ถ้านำตรงนี้ได้แล้วไม่ชนนะทุกคนก็น่าจะนำดู เลยอ่ะ โอเค ทุกคน ไปทุกคน คือเมื่อกี้เราชนนิดหน่อย โอเคป่ะ ไป ซี ดับเบิลยู เข้าเส้นชัยไปครับผม ด่านที่สามของเรา เข้าเส้นชัยไปเป็นที่หนึ่งเหมือนเดิม สถิติใหม่ทุกคน ว้าวหนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดจุดห้าสองวินั่นเองนะครับ อืม ถือว่าเป็นสถิติใหม่มากเลย ไม่เคยได้สถิตินี้มาก่อน อือหือ เป็นสถิติใหม่มากมากใหม่มากใหม่มากมากเลย คือแบบว่า ใหม่จริง ก็ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็บวกมาอีกเจ็ดนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย สำคัญมากกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย